สวัสดีครับทุกท่านครับมาต่อกับ คลิปทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดฟ้าขาวเครื่องนี้เลยครับของคุณวสันต์ครับจังหวัดสุโขทัย เครื่องนี้มาด้วยอาการ ที่เสียนะครับในฝั่ง ดี ซี to เอ ซี ครับ มี ดี ซี to ดี ซี ด้วยนะครับถ้าแบบนี้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องครับช็อตแน่นอน เครื่องนี้ครับมันมี ความร้อนตรงจุด ภาค driver นะครับ ทำให้ตะกั่วไหลไปช็อตกันนะครับทำให้สัญญาณเพี้ยน พอเพี้ยนปุ๊บครับฝั่ง ดี ซี to ดี ซี ก็ช็อตนะครับฝั่ง ดี ซี to เอ ซี ก็ช็อต ตอนนี้เปลี่ยนอะไรเข้าไปแล้วนะครับ อะไรในฝั่ง ดี ซี to ดี ซี เราใช้เบอร์เดิมนะครับ เป็นเบอร์ สี่หนึ่งหนึ่งห้าครับใช้อยู่สิบหกตัว ส่วนฝั่ง ดี ซี to เอ ซี ครับใช้เบอร์ เจ็ดสิบห้า แอมป์เข้าไปเลยนะครับเป็นเบอร์ใหญ่ ก็เปลี่ยนไปที่ห้าตัวครับ ตอนนี้มีไฟจากแผงครับเข้าเครื่องชี้ลงแบตเตอรี่ครับแล้วก็ชี้ไปยัง โหลดนะครับอันนี้โหลดเป็นศูนย์ครับ ไฟจากแผงชาร์จลงแบตเตอรี่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ครับ แดดกำลังดีเลยครับมีไฟจากการไฟฟ้ามารออยู่เฉยๆครับ จะยังไม่มีการใช้ไฟจากการไฟฟ้าจะใช้ก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ต่ำ เท่านั้นนะครับ กดดูนะครับไฟจากแผงนะครับเป็นแผง mono half cell ยี่ห้อ แอล วี Topsun ขนาด สี่ร้อยสิบ วัตต์ ผมใช้อยู่ที่หกแผงนะครับอนุกรมกันมา เมื่อมันบูตนะครับแรงดันก็จะตกเป็นธรรมดาครับ กระแสมาที่ เจ็ดจุดห้า แอมป์ครับ ไฟจากแผงมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ ชาร์จลงแบตเตอรี่ที่ ยี่สิบสอง แอมป์ครับ ชาร์จลงแบตที่ หนึ่งพัน วัตต์ครับ แบตเตอรี่ใกล้จะเต็มแล้วนะครับมันก็จะลดกำลังชาร์จลงไปครับ ผมตั้งเต็มไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ โหลดเป็นศูนย์ครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับสักนิดหน่อยละกัน เปิดโหลดที่ สามพันแปดร้อย ครับ ตอนนี้ไฟจากแผงไม่พอนะครับดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ที่ สี่สิบ แอมป์ ถ้าไม่มีไฟจากแผงนะครับจะกินกระแสเยอะกว่านี้ครับสำหรับโหลดแปด สามพันแปดร้อยสี่สิบ ดูนะครับตอนนี้มันใช้ไฟแผง จ่ายให้โหลดด้วยนะครับ ไฟแผงมาได้ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ พันเก้า เกือบ สองพัน ใช้โหลดที่ สามพันแปดร้อย ครับ อีก หนึ่งพันแปดร้อย ก็ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ ถ้าผม ปิดไฟในด้านแผงครับ ก็จะกินกระแสแบตเตอรี่เต็มที่เลยครับ เจ็ดสิบหก แอมป์ครับ กับโหลด สามพันแปดร้อย กับโหลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่นะครับ เครื่องนี้ฝั่ง ดี ซี to ดี ซี เราใช้เบอร์เดิมครับ ก็จะทดสอบให้พอรู้นะครับ ว่าเครื่องทำงานได้เอาละครับ เอาใหม่นะครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าด้านแผงครับ เมื่อแผงทำงานครับ การกินกระแสต้องลดลงครับ ถ้าไม่มีไฟจากแผง ภาค ดี ซี to ดี ซี จะทำงานเต็มที่เลยครับ แต่ถ้ามีไฟจากแผง มันจะเอาไฟจากแผงเข้าภาค Boost Buck Converter ครับ บูสต์ไฟมานะครับ จ่ายเข้า High Volt จ่ายไปยังภาค ดี ซี to เอ ซี เลยนะครับ โดยไม่ผ่าน ดี ซี to ดี ซี นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ ถ้าไฟจากแผงไม่พอนะครับ มันจะดึงแบตเตอรี่ไปใช้ครับ ถ้าแผงมีเหลือเฟือนะครับ ก็จะชาร์จลงแบต ดูที่ลูกศรที่แบตก็ได้ครับ ชี้ออกไปว่าใช้แบต ชี้ลงแบตแปลว่า ชาร์จแบตครับ ผมจะลองลดโหลดดูครับ พอลดโหลดปุ๊บนะครับ มันเหลือชาร์จเห็นไหมครับ ลูกศรก็ชี้เข้ามาแบบนี้ ทดสอบให้ดูนะครับ ให้พอรู้ว่าเครื่องทำงานได้ครับ กับโหลดที่ ห้าพัน ยี่สิบ วัตต์ครับ โหลดที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ไฟจากแผงไม่พอครับ ดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้ที่ หกสิบสี่ แอมป์ ทดสอบให้ดูสักพักหนึ่งแล้วกันครับ ตอนนี้แดดอ่อนครับ จะเห็นว่ากินกระแสเพิ่มขึ้น แต่ถ้าแดดมา ก็จะกินกระแส น้อยลงครับ อยู่ที่ไฟแผงนะครับ ถ้าไม่มีไฟแผงก็จะใช้ไฟจากแบตเตอรี่เต็มๆเลยครับ เหมือนช่วงตอนกลางคืน ถ้าใช้โหลดขนาดนี้ครับ แล้วไฟแผงมีน้อย แบตหมดแน่นอนครับ ไม่เหลือครับ กับโหลด เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับก็ทดสอบให้ดูเท่านี้ละกันครับ พร้อมที่จะจัดส่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ